สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง3รัฐรัฐสุดท้ายครับคือเยอรมันนะครับ เยอรมันออกผล 22:50 น.โดยประมาณครับเมื่อคืนเยอรมันเจาะ 16 ครับ 1661 นะครับ ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ มีอยู่แค่นั้นนะครับ <laughs> ก็ลุ้นกันครับค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเยอรมัน เยอรมันเยอรมันเยอรมัน เยอรมันเด่นสุด7ครับผม 27 37 47 87ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอยาก take care กดติดตามครับช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับดูโฆษณาครับอย่ากดข้ามนะครับ ฝากไว้ในใจเธอครับ <laughs> แล้วก็05ครับ แล้วก็45ครับผม100มัด7ครับ100มัดตัวมันอีกรอบนึง7น่าจะอยู่บนต่อผมว่านะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ5 1 6ไม่7ก็5เนี่ยไม่โอเค100มัด5 100มัด5ดีกว่า100มัด5ถ้ามา7ก็ขออภัยด้วยกันแต่ผมว่าน่าจะไม่7ก็5เนี่ยนะครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์เนาะช่วงนี้ถามว่าอากาศ พอปกพายุเข้าปุ๊บไม่ตกแปลกผมว่าแปลกเพราะว่าไม่มีพายุเนี่ยตกทุกวันฝนนะพอพายุเข้าว่าพายุเข้าตั้งแต่วันที่13จนเมื่อวานก็ตกกระปิดนึง <laughs> วันนี้ไม่ตกเลยครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเจอกันที่ดาวโจนส์ครับ สวัสดีครับผม